แล้วไม้ที่ปักอยู่บนหม้อคือไม้อะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าเฉลว
เฉลว
เฉลว
เฉลวมันคืออะไรเหรอคะ และทำไมต้องปักไว้บนหม้อด้วยล่ะคะ
นั่นสิคะ ชื่อมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ดาวไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยล่ะค่ะ
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ตอก เนี่ยก็คือไม้ไผ่ที่ทำเป็นเส้นๆเนี่ยนะเอามาหักมุม มีทั้ง3มุมมีทั้ง5มุมมีทั้ง8มุมแล้วก็12มุม เอามาปักไว้ที่ปากหม้อต้มยาอย่างที่เราเห็นยังไงล่ะ โดยเชื่อกันว่าจะเป็นสัญลักษณ์ป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะลงไปในหม้อยาจนทำให้ยาเสื่อมได้
เอ๊ะสัญลักษณ์แบบนี้คุ้นๆ กุ๊กกิ๊กเคยเห็นที่ไหนนะ
ก็สัญลักษณ์ขององค์กรเภสัชกรรม สมาคมแห่งประเทศไทยไงล่ะจ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละ องค์กรที่พี่ดาวพูดถึงเมื่อกี้นี้ เขานำเฉลวมาใช้ประกอบเป็นสัญลักษณ์ตามความเชื่อด้วย ก็จะได้ความหมายว่าป้องกันยานี้ไม่ให้เสื่อมคุณภาพ